โรงเรียนขุนไกรพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สองเจ็ดสอง หมู่ที่ สี่ ตำบลนาขุนไกร อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย ปัจจุบันบริหารงานโดย นายกมลพันธ์จ้อยสูงเนิน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และมีนางสาวสาวิตรีราชทรัพย์ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา รวมถึงมีกลุ่มบริหารงาน สี่ ฝ่าย ได้แก่ กลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวสาวิตรีราชทรัพย์ กลุ่มบริหารวิชาการ นางสาวนุชนาถด่างพร้อย กลุ่มบริหารงบประมาณ นางสาวราตรีเทียนบุตร และกลุ่มบริหารทั่วไป นายบำรุงวิทย์อรุณประเสริฐ รวมถึงคณะครูทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนขุนไกรพิทยาคม บริหารจัดการอาคารและสถานที่ โดยเน้นให้มีความน่าอยู่ น่าเรียน ปลอดภัย และมีความเหมาะสมกับกระบวนการเรียนรู้ มีศูนย์การศึกษาสำหรับสืบค้นข้อมูลการเรียนรู้ เพื่อจุดประกายจินตนาการ อาคารเรียนโรงเรียนขุนไกรพิทยาคม และอาคารกึ่งถาวร ที่ตั้งของห้องเรียนตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ นอกจากนี้ โรงเรียนขุนไกรพิทยาคม มีโรงอาหาร สนามกีฬา มุมพักผ่อนตามอัธยาศัย แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ลานกิจกรรม และห้องสุขาสำหรับนักเรียน คณะครู และผู้ปกครอง โรงเรียนขุนไกรพิทยาคม จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยจัดเวลาเรียนรายวิชาพื้นฐานสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ยี่สิบสอง หน่วยกิตต่อปี รวม หกสิบหก หน่วยกิตตลอดหลักสูตร และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สี่สิบเอ็ด หน่วยกิตตลอดหลักสูตร จัดให้มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทุกระดับชั้น ชั้นปีละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง รวม สามร้อยหกสิบ ชั่วโมงตลอดหลักสูตร โดยจัดแผนการเรียนรู้ให้นักเรียนได้เรียนตามความถนัด ทั้งแผนวิทย์คณิต แผนศิลป์ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ นอกจากนี้ยังมีการจัดหลักสูตรระยะสั้นสำหรับนักเรียนทุกคน เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ โดยจัดการศึกษาร่วมกับสถานศึกษาภายในจังหวัดสุโขทัย ส่งผลให้โรงเรียนขุนไกรพิทยาคมได้รับรางวัลต่างๆมากมาย นำมาซึ่งความภาคภูมิใจดังนี้ ผลงานการแข่งขันด้านวิชาการ ผลงานการแข่งขันด้านกีฬา ผลงานการแข่งขันด้านทักษะต่างๆ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากโรงเรียนขุนไกรพิทยาคมไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหาร คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงนักเรียนโรงเรียนขุนไกรพิทยาคม ทุกคนครับ ถึงเวลาแล้วครับ ที่พวกเราจะก้าวไปสู่อนาคตด้วยกัน เพราะฉะนั้น พวกเรามาเริ่มต้นกันที่นี่ครับ โรงเรียนขุนไกรพิทยาคมแห่งนี้